โอ้ แบตหมดหรือเปล่านี่ <laughs> โอ้ รถตู้แบตหมด อ้าวขึ้นรถขึ้นรถเราจะไปไหนกันนี่ โอ้นี่คนท้องก็มา เราจะไปเที่ยวไหนกันนี่
โอ้รถตู้อย่างใหญ่ให้เก็บคนเดียวไหม
<laughs> ดีนะมันไอ้นี่มันทางแบบ ทางลาดอยู่ ไป Happy Birthday ครับครูเอ Happy Birthday ครับ <laughs> วันนี้วันเกิดครูเอเดี๋ยวเราจะ ไปไหนนะ
ไปบ้านละหอ
ไปบ้านละหอก ไปขอสาวให้พี่นนท์ มาโอ้นี่รถคันใหม่มาแล้ว เดี๋ยวค่อยมารีวิว เราเดินทางมาถึงบ้าน
นี่เหรอ
นี่แหละ
ตรงไหนอะ เปิดตรงนี้
วันนี้ก็พายายทวดมาครับ นี่ก็เป็นประเพณีสวัสดีครับ สวัสดีครับ ประเพณี ที่ต้อง ทำ คือการสู่ขอ สาวให้ เห็นครับ มีอะไรบ้าง นี่มิมล้อเหล็กก็มานะวันนี้ รถเกี่ยวยังไม่ออกงานเหรอ
ยัง
ยัง
เกือบสุกแล้วตรงนี้ใกล้แล้วนี่
เหรอ
มันจะเช็คดู มันจะเช็คเสร็จแล้วเตรียมออกงาน
ไม่รีรอมาถึงก็เอานี่ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไร <laughs> ต้องมี นี่ไป ผมก็เรียกไม่ถูกนะ ต้องมีธูปเทียน ก็เป็นพิธีง่ายๆนะครับมามั่นสาวนั่นแหละนะครับ
โน่โน่โน่ ยายซิมอ่ะ ซิมสบายเอ้ยสบายเอ้ยน้องเอ้ยน้องนนนะ
ยายทวดมาจากบ้านจรวยเลย ครับ นี่ก็น่าจะมีประมาณนี้ มีเงินมีแหวน
มาสู่ขอก่อน
สู่ขอก่อน
มาสู่ขอก่อน
อ่ะ มาสู่ขอ เออ คนมีประสบการณ์ขอก็จัดเลย ก็ให้ ขอแบบง่ายๆ
แม่เรา แม่เรา จ้า មកសុំសួនកូនក្រមុំយ៉ាងណា មានគូមានសកលហើយឬយ៉ាងណា ជាអឬសុំ
ขแมร พ่อเจ้าสาว นู่นลูกสาว
ยายตาพลือมุกพลือมัด
สำคัญมากธูปเทียน แล้วก็
มานี่ มานี่
អុយយាយខនមួយ អុយទៀត
អុយមួយទៀត
ខាងណាក៏ឆាប់ហៅយោនណា ខ្ញុំមិនសូវ
ก็แล้วแต่
ខ្ញុំកាត់ក្រោយ
ลาวก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้ครับ เขมรก็อาจจะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือบอกตายาย บอกผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
អភ័យជាបងជាប្អូនជាកូនជាចៅផងនោះ យាយតាទាំងអស់គ្នាណោះ ខ្ញុំក៏សុំផងចា ខាញ់មិត្តខ្ញុំជ្លូ អភ័យជាខ្ញុំផង
ค่ะ ฝั่งแม่เจ้าสาวก็เรียกมา
ต่อรอง ต่อรองก่อน
600,000 ทอง 3 บาทเนาะ จ้า ทีนี้หนูก็เลยว่าจะขอลงนิดนึงได้ไหม ค่ะ ก็เลยลงนิด
<laughs> ต้องให้ครูเอคุย เพราะครูเอสนิท เขาเรียกมา 600,000
อ๋อค่ะ ก็ขอพอเป็นคู่เนาะ ขอลงมาครึ่งนึง 400,000 ทอง 2 บาทได้ไหม ค่ะ พ่อกับแม่ จ้า
เนาะ
ว่ายังไง
น้องโบว่ายังไง น้องโบว่าไง ของมันน่ะ
เออ
ขอเป็นคู่ค่ะ
เป็นคู่
ค่ะ
400,000
ค่ะ
ก็ไม่เบาหรอกหนักเหมือนกัน
<laughs> ช่วงนี้ทองก็โห บาทละ40,000นะ40,000กว่าแล้วตอนนี้ เอายังไง
เรากินข้าวเนาะเราก็ต้องกินน้ำข้าวคำน้ำคำเนาะปู่เนาะงั้นก็440,000เนาะปู่เนาะ
อืม
440,999 บาทเนาะปู่เนาะ จ้าเลขสวยมากเลยนะคะ
<laughs> เลขสวยเลขสวย
จ้า
เออ
เอาเราขึ้นทางนากับทาเต้า
จ้า
มีขึ้นมีลงเอาตาบอกขอหก
อ๋อปู่ขึ้นว่า460,000
จ้า
อ๋อค่ะ
หกนะเอาสี่ดีกว่าหกไม่ได้
หกไม่ได้หกมันหกล้ม เออ
เลขหกมันสวย
บาทเลยนะคะ480,000ทอง2 บาท จ้าแล้วทีนี้พอดีหลานชายยังไม่คัดเลือกทหาร ยังไม่ได้บวชจ้าก็จะให้ทำภารกิจตัวเองให้เสร็จให้สิ้นก่อนจ้าพอดีก็ช่วงเวลาหาเงินหาทองเนาะได้มาแต่งเนาะทีนี้จ้า ถ้าวันนี้ตกลงแล้วว่า480,000ทอง2 บาทหมู2 ตัว เหล้า2 ลังเบียร์2 ลังน้ำส้ม2 ลัง
สองขวด
นั่นคนละ
โอ้โหสองลัง <laughs> เออสองลังโอเค
เขาว่าไม่ต้องกินขาดก็คนละครึ่งสิ
อืม
ไม่ได้ขาด
480,000
อ๋อค่ะ
ก็มั่นไว้100,000มั่น100,000ทอง1 บาท เอ้าไหนว่ามั่น50,000
ควบกับนั่นแหละ
จะแต่งให้สวย
เอาเหล้ามาให้หน่อย ส้มมุยสรามุย
ก็มั่น100,000ก็ไปหาเงินอีก หาเงินอีก300,000 400,000
หาเงินอีกเยอะ
ช่วยกันหาเด้อนี่ ใช่ช่วยกันหานะ
ช่วยกันหา ช่วยกันหาไหม
หมูกี่ตัวนะ หมูสองตัว นี่ก็คือเส้นผี
ตีนข้าเป็นละลวดเจ๊ละลวด
ก็บอกตายงตายายไปอ่ะ ไม่รู้ว่าตายายจะรับรู้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็เป็นพิธีของเขมรเนาะ ลาวอย่างนี้ไหม ฮะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะเนาะ
ซึมซับหากัน
ใช่ไหม ในลูกชายเป็นไงลูกชาย ตอนไหนนี่ ฮะ <laughs> อย่ามีลูกชายเด้อ ต่อไปทำแต่ลูกสาวนะ
ดินด่วนเจอแจ็คพอต เจอแจ็คพอต
อืม
แต่ยังยิ้มได้ระดับดินด่วนยังยิ้ม
แล้วนี่ก็หาเงินเองดิ
นี่
ใช่
โอ้
หาเงินแต่งเอง
เป็นหน้าที่ของเขาเลยใช่ไหม
นี่เงินก็เงินเขา
โอ้
ใช่ เงิน
เก่งเหมือนพ่อ
ที่ได้ครูเอเก็บเงินให้นะนี่
โยนความดีโยนกันไปแล้วโยนกันมา
ใช่ อันนี้เขาทำงานเก็บเงินเอง
เดี๋ยว
ก็พอได้อยู่
ก็แบ่งเบาภาระได้ไปเยอะ
ครับ
ไม่แตนเหลา
ใส่แหวน
ใส่ให้น้อง
ใส่แหวนให้น้อง
น้องอะไรอ่ะใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
ใครน้องใคร
ฮะ
โบพี่
โบเลยใส่ให้น้องนนท์น้องนนท์เป็นน้องก็
อืม
น้องนนท์เป็นน้องโบเลยใส่
แล้วก็ยินดีกับ ทั้งคู่นะครับ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละพอได้
ชีวิตคู่ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับความเข้าใจกันนะครับ อยู่ด้วยความเข้าใจกัน นะครับถ้า ไม่เข้าใจกันก็อยู่กันไม่ได้ ต้อง
แม่ไปซื้อไม่ได้วัดเลยเนี่ยซื้อมาให้ร้านนั่นเนี่ย
ทองอีกหนึ่งเส้น
ทองด้วยเหรอ น้องนนท์ ก็จะ
ไหว้ด้วย
ไหว้ไหว้ไหว้
เออ
ไหว้เอาลูก ไหว้เอาไหว้เอา
สวัสดีเอาเธอบ้านมัน
นะ
อาตอนมันนี้ไหว้เอา
บ้านหุ้งเด้
<coughs>
เสร็จแล้วเนาะ
เอาผมออก
ผมบังแต่โดนตามไม่บาหอยก็รุ่ยเป็นเองเนาะ
จบเลย อันนี้แต่งไปเลยจบ <laughs> เอาผูกแขนที่นี่ อ้าว
เขาไม่มีแหวนใส่ให้เจ้า
หืม
เจ้าบ่าว
บอจ้าบอจ้า
จันรกเลย จีสันเนอ
ยายตัวเด้อไปเท่าไปเท่าเด้อเอาหลานสะใภ้เด้อ
ไปจีใจสัน
แม่
เลี้ยงดักตรมกีจะเฮ้ยไอ้ทำไมจังเลย
โอ้โห พี่นุ่นเนาะพี่หาโบเนาะบ้านแม่นเนี่ยเฮ้ยก็ เจ้าเอาสบายบ้าน
เรื่องเหมือนดาวเรืองนะคะ
นี่รุ่งเรืองเหมือนดาวเรือง รวยรวย เออเอาผูกแขน
ก็ทีก็เถาสิไว้หนวดลูกเคยไว้หนวด
โอ้นี่คนละพันคนละพันก็ได้เยอะอยู่นะนี่
เขากดโอ้ก็เถากว่าเขาก็กดเมื่อวาน
เอาผูก
นี่มีห้าห้าเลยให้หน่อย
ผูกไปเลย
ไข่เป็น
วางเลยไม่ต้องผูกเนาะวางเลยมั้งเนาะ วางเลย เออ เออ
ไปกระดับ
เคยมาไหน
เคยเป็นแต่ก็ดีก็ให้ดี
ไปเราแค่นั้นทางผ่านอยู่ ไปเดี๋ยวพวกเกี่ยวแล้วทดลองรถเกี่ยวกันบอก
ก็ประมาณนี้นะครับ พิธีเล็กๆน้อยๆงานมั่นนะครับ นี่ เจอกันใหม่ครับผม ก็ ขอให้รักกันนานๆนะครับ
อยู่ตรงไหนสายหนึ่งคือไม่เจอกัน
อยู่กันด้วยความเข้าใจกันนะครับอันนี้ก็คือมั่นไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยไปหาเงินมาแต่งนะครับ
เอไปไหน
มีเวลาหาเงินอยู่ ประมาณนี้ครับ
ว่าเลยไหม
ใหญ่ดวง
ไม่ได้ดวงแล้วก็หลานไผ่อยู่ไก่
แสดงว่าเจ้าของบ้านเฒ่า
ว่าเลยว่าท่านเขา
คลิปนี้ไม่เห็นเสียตินนะเพราะว่าเสียตินไปซ่อมรถอยู่
มาแทน
มา
ยัง มาแล้ว งานเขาค่ะงานด่วน
ไม่ครับแม่ขนาดนี้
แบตระเบิดเหรอ
ไปถึง